ปลาค่อ ปลาค่อพี่น้อง ไซส์ค่อนข้างดี ตัวนี้ ค่อออกมาก็ยังปลานิลน้อย ก็สำบายดีตอนสายๆ ของวันจันทร์พี่น้องเอ้ย พ้อกันมื้อนี้ อยู่พี้เด้อพี่น้อง พาพี่น้องเข้ามายิงปลานี่ มาเบิ่งจุดนี้ มาเทื่อหนึ่งแล้วล่ะ แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดคลิปพี่น้อง พอดีเฮ็ดแล้วแต่บ่ได้ลง เอาไปปะไว้ในเมมโมรี ฮอดมื้อจิลง เมมโมรีบ่อ่านซะงั้น <laughs> มื้อนี้ก็เลยได้มาเฮ็ดใหม่ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าปลายังจิมีหรือบ่เนี่ย ใหม่ จะขึ้นกกไม้กกนี้กัน เดี๋ยวอูไปมัดอยู่เทิงนั่น เทิงกกไม้กกนี้ ซ้ำนี่หา 12 โมง 12 โมง บ่ายโมง จิมีปลาลอยให้เฮาสับได้บ่ จักว่าจั่งใด มื้อนั้นมามีปลาค่ออยู่ปลายไผ่ที่มันล้มนี่โตนึง ยิงบาดหนึ่งแต่บ่ถืก มื้อนี้ลองมาตามเบิ่ง ก็เดี๋ยวมาตามลุ้นนำกันจักหว่างพี่น้อง เดี๋ยวขอมัดอูแป๊บเดียว เฮาอยู่เทิงกกไม้ละ ถุงยางเฮายังปะอยู่ลุ่มอยู่ บ่ฮู้ว่าจะมีปลาลอยหรือบ่ เพราะว่ามาเทื่อหนึ่งแล้วล่ะ ย้านมันจิหลับนะ เดี๋ยวมาลองลุ้นกันพี่น้อง สิมีผลงานบ่มื้อนี้ หรือว่าจะแห้ว ขึ้นยังครับ อากาศยังสิเย็นๆ อยู่พี่น้อง ตอนนี้ก็ใกล้จะเที่ยงแล้วล่ะ 11 โมง ใกล้จะ 11 โมงแล้วล่ะ อากาศยังเย็นอยู่ มา เดี๋ยวมาลุ้นกันพี่น้อง จิหมานบ่มื้อนี้ นี่พี่น้อง ขีดอูเว้ย บ่ถืกนะ เฮ้ย ดาอูเนี่ย มันกับข้ามพี่น้อง ข้ามเถอะบ่ พี่น้อง เหมือนจะโดนรอบนี้ เหมือนจะโดน เหมือนจะโดน โดน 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 อย่า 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 อย่าเข้าไป นิลน้อยพี่น้อง เอาไปซะก่อน ขึ้นมาดิ ขึ้นมา ขึ้นมา โอ้ นิลน้อยพี่น้อง เอาไปก่อน เฮ็ดแม่มาน นี่ แต้มแรกพี่น้อง เอามันๆ เดี๋ยวค่อยไปเก็บเอาพี่น้อง อึ๊บ ยังดำๆ อยู่เนาะ จมไปแล้ว นิลน้อย โดดไปแล้ว นิลน้อย โดดไปแล้ว โดน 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 โดนแล้ว โดนแล้ว ไซส์น่าจะพอๆ กันนะพี่น้อง ไซส์ทอด โอ้ ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้น้อยหนึ่งพี่น้อง บ่น้อยนะ หลายเติบ งามเลยล่ะตัวนี้ นี่ คือ 4 ขีด เอาพี่น้อง มันๆ ค่อนข้างไกล จมไปละ นิลพี่น้อง ปลาค่อบ่ยอมขึ้น นั่นปลาค่อ ถืกไป ถืกไป เพื่อนบ่ถืก ปลาหยังพี่น้องเห็นดำๆ แป๊บๆ แป๊บๆ เหมือนกับโดนพี่น้อง โดนแบบนี้ เหมือนกับโดนพี่น้อง เหมือนกับจะโดน ยกเพื่อ เหมือนกับจะโดนนะ เห็นขาวๆ เพ่งกันเอาเมื่อกี้ โป๊ด บ่ถืกพุ่นน่ะ ใส่ค่อนข้างดี ดีนะ งดนะ ใส่ค่อนข้างดี ตัวนี้ ว่าบ่ถืกอีก โดนอยู่พี่น้อง โดนอยู่ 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 ปลานิล มา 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 ไปใส่ละ หลุดแล้ววะ คือเบาแท้ อ๋อ บ่หลุดแท้ เดี๋ยวว่าหลุด ขึ้นมาดี โอ้ ตัวนี้งามนะพี่น้อง ตัวนี้น่าจะเป็นตัวผู้ คางแดง โอ้ แล้วไปอีกแต้มพี่น้อง โอ้ เกือบรอด ถืกงีมท้องหน่อยเดียว ไปเรื่องท่า ขอบออกมาก็ยังปลานิลน้อยอยู่นะ ถืกไป ถืก ถืก โดน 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 ไปละ โดน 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 ตัวนี้คือว่าลากแฮง ตัวใหญ่วะ เบิ่งคือเห็นเงาดำน้อยเลย น่าจะอยู่กันพี่น้อง ใส่ มันปานน้ำบ่จัก ขึ้นมาติ ขึ้นมา ขึ้นมาติ วันนี้ยัง ขึ้นมา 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 โอเค ขึ้นมาแล้วพี่น้อง ใส่อยู่กันพี่น้อง สีตัวโล ใส่งามๆ โอ้ เหมือนปลานิลพี่น้อง ปลาค่อ ค่อน้อย โอ้ สาเผื่อ เผื่อว่าแม่นปลานิล บ่ถืกซ้ำกัน ไม่โดน ไม่โดน เขาเจ้าเอามาใส่ด่าง คือจิหมานส่ำนี้ล่ะกาพี่น้องเอ้ย พี่น้อง เดี๋ยวเฮาลงไปเก็บปลานำกันจักบาด บ่ได้เอาปลาใส่กระสอบเด้อ สี่แต้ม เดี๋ยวลงไปเก็บปลาแล้วก็ปล่อยเขาเจ้าใส่มอง ให้เขาเจ้าใส่แล้ว เดี๋ยวเฮาค่อยจอบต่อพี่น้อง ไป ลงไปเก็บปลานำกันจักบาด ปึ๊บ นี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่ง นี่แต้มแรก ลองเบิ่งตื่มอีกบาดพี่น้อง ฮึบ หลังจากที่ว่าเขาเจ้าลงไปแส่มองพี่น้อง เขาแส่อ้อมปลา ลัดปลา บ่ฮู้ว่ายังสิมีปลาเข้ามาให้เฮาเห็นหรือบ่ หมายแตกหรือบ่ฮู้พี่น้อง เดี๋ยวนั่งเฝ้าจักหว่าง มีก็มี บ่มีก็เดี๋ยวเฮาย้ายหม่องพี่น้อง นั่งเฝ้านี่ เบิ่งอยู่ยามนี่ เฝ้าเบิ่งปลาค่อตัวนี้มันสิออกมายามใด ปลาค่อ โอ้ ไป เหมือนลูกบ่ถึงพี่น้อง เอ้า โดนนี่ โดนอะ ว่าเป็นจังนี้ เอา โดน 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 ปลาค่อพี่น้อง นึกว่าบ่โดน ก็มิดแซบอยู่ ขอเกี่ยวเชือกแป๊บเดียว ฮัดได้บ่ โอเค กล้องบันทึกอยู่พี่น้อง เดี๋ยวขอเกี่ยวเชือกก่อนพี่น้อง ดี ขึ้นมาดี โอเค ได้แล้ว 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 เดี๋ยวยกปลามาให้เบิ่งนะพี่น้องเด้อ มาฮอดบกละ โอ้ ไซส์งามอยู่พี่น้อง นี่ มาแล้ว อีช่อนเฮา 7 ขีดพี่น้อง เอา มันมาพี่น้อง มาละ ปลาค่อเฮามาละ เดี๋ยวขอเก็บปลาก่อน ปลาค่อพี่น้อง คือ เอา ปลาค่อพี่น้อง ถืกไป เอ้ย ยางขึ้นเถิงพี่น้อง ยางอ่อนต่ำ บ่ถืก โอ้ย บ่ถืก บ่ถืกซ้ำพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็หมานหลายแต้มอยู่ ตอนนี้บ่เห็นปลาแล้วพี่น้อง หลังจากที่ว่าเขาเจ้าลงด่างก็ได้ยิงปลาค่อไปตึมสองบาด บาดหนึ่งบ่ถืก บาดหนึ่งถืก ได้มาแต้มหนึ่ง ก็ถือว่าหมานพี่น้องสำหรับมื้อนี้ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้ว หิวข้าวแล้ว เอาไว้มื้อใดโอกาสดี เฮาค่อยพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับ EP นี้ไปก่อน สำบายดี